สวัสดีครับพี่น้อง พอกันนี้เราก็ผมกับช่องอีสานบ้านไกลครับ โอ้ยวันนี้ บ่ได้มีสาระบ่ได้มีหยังพี่น้องเลย หิมะตกแห้งครับพาพี่พ่อน้องย่างลุยหิมะไปเฮ็ดงานครับ ตอนนี้ก็อยู่ประเทศที่นี่ที่ผมอยู่ก็ประมาณ-7 องศา โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ย่างพี่น้องย่างไก่ครับย่างไปเฮ็ดงาน โอ้ตายไป โอ้ตกหลุมพี่น้องตกหลุม ตกวัน3 มื้อครับพี่น้องยังไม่ทันได้หยุดอยู่ มันก็หยุดในช่วงประมาณช่วงบ่ายๆครับมันจะหยุด นี่ติดต่อกัน3 มื้อแล้ว ย่างไปย่างไปย่างมองรถแล่นมันมืน ขนาดใส่รองเท้าลุยหิมะนี่ เบิ่งสภาพอากาศพี่น้องเอ้ยคือ เรียกว่าชีวิต แรงงานไทยในต่างประเทศ ดี มันบ่แม่นแนวเลยครับมันลำบาก ในสิอากาศหนาวสิฝนตก ในสิแดดร้อน แนวอยู่ร้อยย่างไปหมดตั้งตกมาอีกว่ะ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ก็ ทางยางไปเฮ็ดงานครับ ยางลัดธงครับพี่น้อง อาทิตย์นี้ยังถือว่าบ่หนักครับอาทิตย์ที่แล้วหนักครับ เนี่ยพี่น้องถือว่าลงแห้งครับรถเกรดหิมะของเพิ่น ด้านหลังก็จะเป็น เพิ่นใส่เกลือครับโห้ยเกลือ โอ้ถือว่าลงหนักครับ เที่ยวนี้ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดที่ทำงานแล้วพี่น้องโอ้ยหนาวแห้งครับพี่น้อง บรรยากาศไกลครับ มึงบรรยากาศด้านหลังผม ถือว่าตกแห้งครับ รถเกียรหิมะออกมา 2-3 คันติดๆกัน ตอนนี้ถึงที่ทำงานเรียบร้อยครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้เบิ้งแล้วมักนวดถือใจก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่ห่างไปบ่ได้ลงคลิปก็บ่ค่อยว่างพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้โห โอ้ตาครับเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องลมแห้งพี่น้องลมพร้อม